ทั้งยุงทั้งร้อนทั้งอบอ้าว ลูกค้าเห็นไหมครับว่าบางออเดอร์มันไม่ได้สะดวกสบายรวดเร็ว เงินมันไม่ได้หามาง่าย รู้ว่าลูกค้าอาจจะจ่ายค่าจ้าง บางครั้ง หน้างาน Rider เจออะไรมากกว่าที่คิดนะครับ ก็จึงฝากบอก ไปยังลูกค้าทุกท่านว่า การปักหมุดให้ถูกต้องแล้วก็รอรับอาหารภายในกำหนดระยะเวลา ช่วย Rider ได้เยอะ <laughs> ขอบคุณครับ